สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Sweet Dream Channel นะคะ วันนี้ดีมก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม เกมนี้เป็นเกมจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเขาเล่นกับเพื่อนๆ แต่ว่าดีมจะนำมาเล่นกับครอบครัวนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่า เกมนี้จะเป็นยังไง ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราก็เอาเทปมาแปะเป็นช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ดีมทำเอง เป็นที่หมุนอย่างนี้นะคะ เสี่ยงดวง ค่ะ ก็ เราจะแปะเทปอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งไป อันนี้เป็นบทลงโทษของเรา เป็นมะเขือเทศนะคะ ก็วางตามช่องเลยค่ะ ตามช่องที่เราคิดว่าจะบทลงโทษตรงไหน อันนี้จะเสี่ยง เป็นมะเขือเทศ เดี๋ยวดีมไปตามพ่อกับแม่มาเล่นก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มกับตัวเล็กเลยนะคะ อ่ะ คือกติกามีอยู่ว่าเราจะหมุนอันนี้นะคะ แต่ถ้ามันไปหยุดที่ตรงไหน ถ้าหยุดที่ ขนมก็จะได้ขนมไปเลย แต่ถ้าหยุดที่มะเขือเทศ
โอเค
ต้องโดนมะเขือเทศนะคะ
โอ้
ทำโทษโดยการแปะหน้านะคะ
ไหวไหมเนี่ย
ค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มที่ตัวเล็กกันเลย
โอ้โอเคผู้โชคดี
อันนี้ชื่อน้องโมนะคะ เป็นหลานนะคะ
ผู้โชคดีไปก่อนเลยหมุนตรงไหนลูกหมุนตรงนี้เหรอโอเค
หมุนก่อนเลย หมุน ไม่
ถนัดไหมถนัดไหม
หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้ ปัดไปเลยแรงๆ
โอเค
มะเขือเทศ
อุ้ย
โด
โดน
น ไปเลย
แล้วด้านไหนอยู่ด้านไหนมะเขือเทศโดนด้านไหนด้านหน้านี่เหรอ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
โชคดีที่สุดเลย
มาเลยค่ะ
เอาทำเอง
ทำเองค่ะ เอาหน้าจุ่มมะเขือเทศเลยค่ะ
ทำเอง ทำเอง ทำเองเลยค่ะทำไง
แปะหน้าลงไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรหลับตาค่ะ
เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เละค่ะ เละ
โอเคผ่านโอเคไปล้างหน้าไปล้างหน้าใช้ได้ไปล้างหน้าล้างหน้า
เก่งมาก มาค่ะ
เอาเริ่มต่อเลย
คนต่อไปค่ะ
น้อง
น้องชายค่ะไดมอนด์สุดหล่อของเรานี่เอง
ล้างหน้าเลยลูก
เริ่มหมุนเลยค่ะ
โอ้หมุนแรงจังอ่ะ เฮ้ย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 
ค่ะ เต็มเต็ม
อ้าว
จานใหม่ด้วย
อันนี้ไปเฮ้ยอันนี้มันเอาไปแล้วต้องนั่นป่ะ
หมุนไหม
วางไว้อย่างนี้ นะคะ หันหน้ามานะคะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะให้สื่อดู
ให้ดูด้วยโอ้โหมาอันนี้มาลูกอันนี้มา โอ้ยหมดหลังเลย
โอ้ ชีรอดไหมเนี่ย
โอ้ย
ต่อไปตาดีมนะคะ
เอา โอ้ยน่ากลัว ไปล้างให้เกลี้ยงลูกไปล้างให้เกลี้ยง เฮ้ยโอ
อุ้ย้ ได้ขนมนะครับ
ได้ขนม ชูด้วยชูนมด้วยชูนมด้วย
นี่นะครับต่อไปตาแม่ค่ะ
ตามแม่ตามแม่ตามแม่ ตามแม่ตามแม่ อืม อือหือ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้
แม่ได้เงิน
สุดยอดเอาให้แม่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 ถือให้แม่ถือโอ้
1,200 โอ้
สุดยอดแล้วพ่อจะได้อะไรวะเนี่ย
1,200เชิญค่ะคุณพ่อ
ตายห่าแล้วเอาของพ่อไปแล้วพ่อจะเอาอะไรเนี่ย ตายแล้วเอาเบาๆเว้ย
หมุนหมุนตรงนี้
ไม่ได้เรื่องแล้ว
จับหมุนเลย
เฮ้ยเอาน้ำเป๊ปซี่ก็ยังดีโอ้ยโอ้ย
ด้วยความที่เขาเป็นพ่อนะคะเขาจะทำโทษด้วยตัวเอง
โอ้ย
นิดเดียวก็ได้ค่ะ
ชีวิต ทำไมมันต้องมาลงที่เดียวกันหมด
นิดเดียวก็ได้ค่ะนิดเดียว
มันจะดีเหรอ
แค่นิดเดียวก็ได้ค่ะคุณพ่อ
ไม่ไหวนะ อืม
ค่ะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะส่วนเกมพวกนี้เราสามารถเอาไปเล่นกับครอบครัวได้นะคะใกล้จะถึงวันปีใหม่นี้แล้วก็สามารถไปเล่นกับครอบครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ
เย้